สวัสด <Everybody. S 2> <Hey. S 1> ีเฮ <Hello. S 3> <c oughs> ้คุกฮัลโหลกูบายว่าเฮ้ลาบลาบลาว้าวแม่ดูนั่นสิทางนี้โอเค เข้าหมุนไว้หมุนไว้อ้เกิดอะไรขึ้น มาเร็วโอเคโอเคขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยูว้าวเจ๋งน้ำพึ่งละ โอ้สดมากใช่ใช่เซลใช่ิงโโโอ้เมน 오. 아. 아. 我是 오. เิกกี้เจ้าหญิงอยู่ไหนอ่อผมไม่รู้ฉันด้วยหยุดหยุดเจ้าหญิงมาแล้วหูไปกันเถอะไปเลยนี่ o อ no เล่นซ่อนแอบกันโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวันดีเปิดประตูบอกให้เปิดง่ายเปิดโอเค หนึ่งสองสามเด็กๆคูคอ๋อจับได้แล้วแม่ผมเห็นนิกกี้นิกกี้อยู่ไหนนะคูอก็